ตอนนี้นัดกับมาเขื่อนราษีไศลนะครับ วันนี้สิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ มาฮอดแล้วนะครับเขื่อนราษีไศลณวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับว่ามื้อนี้สิเป็นมาครับทุกคน ผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเขื่อนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าของเขื่อนราษีไศลนะครับ หน้าเขื่อน เขื่อนราษีไศล นี่ครับเป็นระดับน้ำท้ายเขื่อนนะครับ เปิดน้ำยางแห้งนะครับ ตอนนี้ก็เปิดทั้งหมด4ประตูนะครับ เขื่อนราษีไศลณวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 นี่อันนี้คือท้ายเขื่อนนะครับ ก็สิเห็นว่ามี คนมาหาปลานะครับมาตึกแห นี่ครับ ท้ายเขื่อนก็สิมี ชาวบ้านมาตึกแหนะครับปักหลัก ตอนนี้เพิ่นก็ได้ปลา ซิวปลาแก้วเนี่ยครับทุกคน ปลาจากการตึกแหนะครับเป็นปลาแก้วนะครับกับปลาซิวนะครับ ผู้ใดอยากอุดหนุนก็มาสามารถมาซื้อได้นะครับอยู่เขื่อนราษีไศลนะครับตรงนี้ก็สิมีแม่ค้าเพิ่นขายอยู่นี่นะครับขายบ่แพงนะครับ ประมาณโลละ100 บาทนะครับ นี่ครับมัน น้ำข้างล่างก็ค่อนข้างที่สิไหลแห้งอยู่ครับแต่ว่าตรงจุดที่เพิ่นลงไปตึกแหนะครับ ก็บ่ไหลแห้งปานใดครับก็น้ำก็บ่ค่อยเลิกนะครับเห็นว่าเพิ่นย่างได้อยู่ครับ ไปเบิ่งไกลๆนะครับ มาลุ้นกันบัดครับ บัดนี้สิได้บ่ ปลาหยังครับนี่
ปลาขะแยง
ปลาขะแยง ได้ปลาขะแยงนะครับ นี่ครับกระแสน้ำค่อนข้างแห้งคักเด้อครับ แต่ว่าเปิดยังไม่ได้เต็มที่ปานใดครับ เปิดสี่ประตูนะครับมื้อนี้ บรรยากาศเทิงเขื่อนนะครับ นะครับทุกคน เขื่อนราษีไศลนะครับก็สิมี จุดขายบริการนะครับปลาสดปลามูล อยู่หม่องนี้นะครับ อยู่ข้างๆเขื่อนนะครับสำหรับท่านใดนะครับสำหรับ พี่น้องที่มาเขื่อนราษีไศลนะครับ อยากได้ปลาสดๆนะครับ เอาไปประกอบอาหารนะครับ มีหลากหลายนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้อยู่จุดนี้นะครับ แม่ค้าเพิ่นก็บริการกันเองนะครับ ราคาเป็นกันเองก็สิมีทั้งแบบว่า เป็นหม่ำใส่ปลานะครับส้มปลาตองแล้วก็ พวกส้มปลาจีนปลาบึกจั่งซี้ก็มีนะครับ ราคาบ่แพงนะครับลูกค้า นะครับ ราคาบ่แพงนะครับแล้วก็สิมี พวกปลาสดนะครับ บริการขายนะครับเนี่ยปลาสดๆจากแม่น้ำมูลนะครับ จากเขื่อนราษีไศล นะครับ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เนี่ยครับ เนี่ย ปลาสดปลามูลหลากหลายแห้งนะครับ มาแวะซื้อนะครับ ไปเอาไปประกอบอาหารได้นะครับ อยู่เขื่อนราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ของเฮานี่เองนะครับ อันนี้ร้านอ้ายหยังครับเนี่ย
ต้อมผสมด้วยจาก
นะครับ ร้านมาซื้อมาแวะซื้อได้นะครับ เป็นร้านปลาส้มยายจักรนะครับ มาแวะซื้อได้นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ Facebook นะครับปลาส้ม ยายจักรนะครับ เข้าไปดูติดต่อได้นะครับ ตรงนี้ครับ